สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วสนามงัวบ้านดอกไม้ หลังโควิดเด้อพี่น้องติดตามไปชมเด้อ โอ้ยคนก็สินี่เนาะพี่น้องเนาะ งัวโควิดมันเป็นจังซี่ละ มันก็เริ่มยากแน่จักหน่อย สนามงัวบ้านดอกไม้ มาแล้วสนามงัวบ้านดอกไม้ ไปทางไหนกัน ราคาเท่าไหร่บุ โอ้แม่นี่นะ
เงินตามเงินโลกก็เลยดี ไปถามมาได้ก็เดี๋ยวก็ว่าบ่หันว่ามันมีเนี่ย
โอ้งัวตัว เท่าไรนี่เท่าไรนี่ เจ้าของคนบ่อยู่ งามอยู่โอ้ ตัวไรนี่ อ่ะนี่งวดใหญ่เด้พี่น้อง ห้าสิบเอ็ดว้าตัวบักใหญ่หนึ่ง เฮ็ดพอพันได้ได้เด้เนาะ นี่ห้าสิบเอ็ดพี่น้อง งวดตัวผู้ ตามที่ชมเด้อเนี่ย งวดไม่ตัวไอ้มันเอาไม่ตัว
เนี่ยก่อน
เอางวดไม่ตัวมันนี่
มาสองตัวครับ
สองตัวได้ได้แล้วมั้ยเออเรามีแน่เลยเด้เราได้แล้ว อ๋อตัวนี้ปล่อยหาสิบเอ็ดเนาะ หาจังใดจังหนึ่งก็คอมเมนต์มาเนาะโทรติดต่อติดถามเราเลยเนาะเอาเบอร์โทรไปได้ไอ้ อืมเอา หามีคนสนใจง่วนเนาะอ่ะ จำเบอร์โทรไปได้ <laughs> อ่ะไปได้ อ๋อ นี่วะ ตัวล่างนี่เนาะ นี่วะตัวล่างนี่ศูนย์ ศูนย์หกสองสี่ห้าสองสามหนึ่งเก้าสองนี่แหละแม่พุ่มเนาะ ติดตามที่ชมเลยเด้องัวงัวงัวเล่าน่ะ นี่แหละงัว คนมาหลายเด้คน คนก็สิมาซื้อวะ นี่ได้หลายไปหนึ่ง
มื้อนี้บ่มีงัว
อืมไม่มีวะ
งัวบ่หลายวะ
มาซื้อเข้ามายังไอ้
มาซื้อคือกันนั่นล่ะ
มาซื้อโอ้เพิ่นมาซื้อเด้นี่ แต่ว่าเพิ่นว่างัวบ่หลายพะนะ
เอาบ่หลายคือตัว
นั่นกำลังเขาอยู่เด้ล่ะ
เขาสวยหน่อย
หามันส่วนมากมักราคาใดงัว
อะไรก็ถือใจวะ
อืมราคาอยู่วางเพดานเดี๋ยวคันถือใจนี่เป็นแสนก็ซื้อวะ โอ้นี่
ช่วยของเขา
เออเอออยู่กับช่อยของเขาอีกเนาะ
พอค่ามักราคาหยัง
โอ้
เอออยู่กับสตังค์อยู่กับสตังค์
อันนี้ อันนี้เท่าไรนี่แม่นี่แม่นี่ของไผนี่
ของเพิ่นบ่ฮู้จัก
มักบ่แม่นี่งามบ่ หึ
กะ
นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะอ่ะ
บ่บ่อธิบายหรอกมันบ่มีสิทธิ์อธิบาย
เออ ว่าเป็น ว่าเป็นง้อเจ้าของ
แมน
<laughs> เนี่ยเพิ่นบอก
ไม่มีสิทธิ์อธิบาย
อันนี้ก็งามเลยพี่น้อง งอตัวนี้ก็งามอยู่แต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอกอ่ะ เดี๋ยวมึงตัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ง้อบ่หลายมัน เอาถ่ายรวมๆกันแล้วกันเนาะ มันนี่ก็ง้อก็ บ่หลาย ก็ว่าหลายก็หลายดอกกับกับพ่อมึงอยู่แต่ว่าเจ้าของ ผู้เพิ่นขายเพิ่นก็บ่ค่อยเฝ้างัวเนาะ เพิ่นก็ว่าตัวนี้ก็งามอยู่ ตัวนี้ก็งาม พอมึงงัวบ่
ครับผม
มากบ่นี่แม่นี่
ยังว่าแล้วผม ยืนเบิ่งไว้เนี่ย
อืม ใส่ได้เยอะบ่ ราคาหลายในเพิ่นว่า
ผมว่าหกหมื่นว่า
หกหมื่นแม่ลูกว่ะ
ครับ
โอ้แม่ลูกลูกพันใดนอนนี่เนาะเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเจ้าของเพิ่น
แม่มาถามเพิ่นยังครับนี่แม่
โอ้ อืมเพิ่นบ่นี่เนาะ อืมโอ้ ของอัน เท่าไรแม่นี่ อ่าซื้อหา <laughs> ไม่เนี่ยว่าราคาคนละราคาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นก็บอกไปเนาะเพิ่นว่ามึงเพิ่นอยากได้ราคานี่แต่ว่าเพิ่นว่าซื้อหานี่ลูกลูกมันพันไหน นะ ของพ่อใหญ่ สมชายเนาะ นี่งัวอีพอสมชายเบอร์โทรเราก็มีอยู่ดอก อืมนี่แหละ สิบเอ็ดหนึ่งเบอร์โทรไปเลยจำเลย ศูนย์แปดห้า เก้าหกสาม ศูนย์หนึ่งหกแปดนี่แหละอีพอสมชายเนาะแล้วมาหลายตัวดิของอีพอสมชาย อ่ะนี่แหละตัวอีพอสมชายยางยงๆนี่เนี่ยเดี๋ยวไปถามอีกตัวหนึ่งอยู่ คนก็มึงงัวเราหลายดิดิ งัว มันนี่งัวก็พอปันใดวะ อืมยังเนาะ ยังเนาะน้ำอีพอสมชายกันนะ เฮ้ย
แม่น
เฮ้ยอีพอตัวไหน
นี่
เฮ้ยตัวไหนนอนจอ
แม่นนี่
มันจอใส่ จอใส่อีพอ
มาเศร้า แปดครับ
อ๋อถ้าแปด
ครับผม
เฮ้ยนอนจอมังไหนโดนนี่
นี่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 จอยนี่
โอ้นี่นี่นี่จอมังหันมันพี่น้องนะ
ครับ ครับ
นี่นี่มองแดงแดงกัน
เดี๋ยวกะเศร้ามืออื่นกะเศร้าครับ
เออเออกันละ
อันไปอยู่น้ำข่อย
อืมน่ะแล้วนี่เราซื้อมากันเนาะ
ครับ
ราคาขันเศร้ากลัวของอีพอสมทราบว่าตัวอีพอมันนี่
ครับ มาหลายอยู่ครับ
ได้แน่ไป
ยังยังครับ
ยังมาเนาะเอานี่แหละเบอร์โทรอีพอใส่ลูกสาวเราก็ให้ดอกโอ้ตัวนี้ใหญ่ดิ
ครับ
เนาะอืมนี่แหละ
แปดเจ็ดครับ
ตัวนี้แปดสิบเจ็ด
ท้องแปดเดือนกลัว
ท้องท้องแปดเดือนกว่าแปดเจ็ดอ้าว
ครับ
ได้พอผสมพันธุ์ไหนอีพอสมใส่
เคเอสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะ นี่แหละของอีพอสมใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง นี่อ๋อนี่กับแม่นี่แล้วพี่น้องเนาะสูงกับร้อย ห้าบวกอยู่อันนี้นี่เด้
แม่นี่อยากได้สี่ห้าครับ
ชุดนี้ อันนี้สี่หาเนาะ
ครับ
สี่หาแม่ลูก
ครับ
สี่หา อันแม่นผสมไปหัวขาว
ยังครับ
เฮ้ยกันได้หนึ่งอีพอสมได้ไปเลย แต่ตัวคุณท้ายแล้ว
ครับ
นี่แม่นึงโอ้แม่ลูกนี่อีพอสมใจมาอุดหนุนสนามนี่ดีดิพี่น้อง
แม่ลูก
นี่ใช่นี่แม่นี่
แม่นี่ผมอยากได้ แปดเจ็ดครับ
นี่แปดสิบเจ็ดแม่ลูกโอ้ลูกแดงดี
แม่ครับวันที่สามสิบกุมภาพันธ์แล้ว
โอ้ อ๋อแม่ผสมแล้วกันมันนี่ก็ได้สามเนาะ
ครับ
อ่านี่งัวอีพอสมใจกันมันนี่ก็ได้สามโตเนาะแม่ลูก สูงกับสี่ร้อยสี่บวกเยอะ
กับเพิ่นบอกว่าถ้าวันที่สามสิบละ
เออเออเออโอ้
เจ้าของเก่าเพิ่นบอกมา
อันนี้ก็งามอยู่ดินี่
ครับ
นี่แหละของอีพอสมใจ นี่เอาเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ห้าห้าหก
ห้าห้าหกนี่แหละงัวอีพอสมใจเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะติดตามติดชมด้วยเด้องัวงัวงัวอีพอสมใจเขามาหลายตัวแล้วเราก็มาประจำมาละสนามนี่ นี่นี่คนก็มาซื้อดิ คนเมือง คนเมืองหลายดิ คนมาเมืองหลายมาเมืองงัว ก็เดี๋ยวก็สิมาหางัวซื้องัวพี่น้อง นี่ตัวนี้มันมามีตำหนิอยู่ตรงหางนะแล้วว่าสองกัว มันไปรักษาเอาเขานะ นี่แหละ เรียบเรียบร้อยหรือเปล่านี่ ฮะเรียบร้อยหรือเปล่า อืม เท่าไรล่ะแม่นี่
เดี๋ยวนะเพิ่นหกพันสามหก
หกพันสามหกสี่ได้กันอยู่หรอกเนาะ
ครับ
เอากำลังสิบอกกันเนาะอ่ะสี่ได้กันอยู่หรอกเนาะอีพอเนาะเอามาหลายเป็นหน่อยมื้อนี้เอามาจักตัว
กำลังต่อรองกันอยู่
โอ้แม่นเบิดเลยนี่โอ้นี่งัวเราหลายตัวดิราคาก็หลายราคาอยู่พุ่น
สี่หมื่นกว่า
อันอัน เออพวกนั้นสี่หมื่นกว่านี่หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวบ่
สามตัวนะครับสี่หมื่นกว่านี่นี่หมู่นี่รักสาม
เออสาม อันนี้รักสามรักตัวใหญ่นี่สี่หมื่นกว่านี่ นี่ตัวนี้ก็สี่หมื่นกว่าเลยพี่น้อง สูงก็ใส่ได้อยู่นี่แหละงัว สูงก็ร้อยห้าบวก ร้อยห้าบวกอยู่แข้งขาดี อันนี้ก็สี่หมื่นกว่าละไปพี่น้องอ่านี่นี่ตัวนี้ก็สี่หมื่นกว่าคือกัน นี่คุณเพิ่นก็ซื้องัวอันคือขายกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยากไปรบกวนเพิ่น นี่งามดิแม่สาวมันบ่นี่ พอท่านผสมเนาะอันนี้ร้อยโอ้ร้อยห้าบวกคนนี้นี่เนาะ
แม่นสองตัวร้อยห้าบวก
อ๋อตัวนี้ก็ร้อยห้าบวกอันนี้สี่หมื่นกว่านี่เขาบอก อ่านี่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
เออสี่หมื่นเจ็ดนั่นแหละเจ็ด
ตัวหนึ่งสี่หมื่นแปดพันห้า
อ๋อตัวนั้นตัวนั้นเกินตัวนี้ น้อยหนึ่งสิบห้าร้อยตัวนั้นดิ ตัวนั้นดิ ตัวนั้นเออสี่หกเออเอาละลั่นเนาะผู้ใดได้ราคาได้ก็เรียกเอา อ่ะ อ่ะเบอร์โทรไอ้ นะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่แปดสามสอง
สี่แปดสามสองอ่ะนี่แหละเบอร์โทรเราเนาะอยากได้งัวก็โทรเช็คโทรถามรถเนาะงัวอยู่นี่อยู่ไสอยู่หยังก็ว่ากันไปเพิ่นเอางัวมาหลายเด้อพี่น้องอ่ะติดตามติดชมหน่อยเด้องัวงัวงัวเล่านี่คนตัวใหญ่เด้ สูงมีแต่นี่ก็นี่ร้อย หกบวกอยู่เด้เนาะหกอ่อนๆเนี่ยนะ หกอ่อนๆอยู่นี่หกอยู่ นี่เฮากับคำนวณตาไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คนก็สิซื้ออยู่เด้ คนซื้องัวดีอยู่เด้ มาอยู่คนซื้องัวดีอยู่นี่นี่ก็หุ่มกันเนาะ เพิ่นสิได้ราคากันบ่บุ เพิ่นมึงตัวใดเพิ่นมึงแม่ลูกคู่นี้วะ กำลังเว้ากัน นี่เพิ่นมึงเพิ่นสนใจอยู่ เรียกว่าราคาเท่าไหร่บ่ท่านถามบ่ได้ให้เพิ่นนี่ซะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกไปเนาะเพิ่นก็อยากได้ งัวให้เพิ่นบอกกันเอา ราคางัว มื้อนี้ก็สิ คลิปก็ถ่ายบ่หลายดอกว่างัวก็บ่ปานใด นี่ พอไหมยังหางัวปะ
มาขายงัว
ได้เอามาอีกตัวพอ ฮะ
สี่ตัว
สี่ตัว ต้นต้นต้นนึงวะ เฮ้ยนี่บ่ นี่มาแล้วงัวอีกพอ นี่เห็นปะ นี่ปะซี่ตัวนี้ปะพ่อ แม่นี่เท่าไหร่นี่แม่นอนอยู่นี่
แน่นอนจะมีหกหมื่น
หกหมื่นแม่ลูกมั้ย
แม่ลูก
แม่ลูกหกหมื่นอ้าวง้อบ่แพงนี่พี่น้อง อันอันนี้อ๋อนี่อ๋อนี่กูนี่หกสิบสองนี่ลูกนอนดิกับลูก อันตัวนี้หกสิบสองนี่
เป็นแม่สาว
นี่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 ลูกแม่ขาว ตามันเป็นอย่างนั้นตา โอ้แม่นี่ก็สูงโอ้ร้อยหกอยู่เด่นนี่พี่น้องนี่สูงสูงกันนะอันนี้แม่สาวมั้นี่
แม่สาว
อันนี้เท่าไหร่ก่อน
ห้องหกหมื่นสอง
หกหมื่นสองมานะโอ้สูงคุณ เงาเดียวพี่น้องคุณ คุณ มึงเอาเด้อ
ว่าได้ สิบแปดเดือนว่าท่านถึงสองปี
อ๋อง้อง้อพระท่านถึงปีเนาะพระท่านได้แขว
ท่านเด็กเก่า
อืมนี่ง้อพระท่านได้แขวเด้อพี่น้อง อันอันนี้อันนี้คู่นี่เนาะอันนี้เท่าไหร่นี่แม่นี่
หกสิบสองครับ
อันนี้หกสิบสองกระทอกันด้วยนี่
ตัวนี้ก็หกสิบสอง
สองสิบสองแต่ว่าตัวนั้นได้ชุดหนึ่งได้ลูกแม่ลูกแต่ว่าตัวนี้ได้เดียวอ่าได้เดียวตัวนั้นแม่ลูก อ่า อันนี้ละหกสิบสองราคาเท่าไหร่เอาเบอร์โทรพอ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
สองเก้าสี่เจ็ด
สองเก้าสี่เจ็ดเอา
บ้านขี้เหล็กปทุมรัฐนะครับ
บ้านขี้เหล็กปทุมรัฐหม่องเก้า <laughs> ติดต่อที่ถามเราหลด เราก็มาประจำนั่นละ เลี้ยงขายงัวก็ได้เนาะ งัวก็อยู่นี่แหละสนาม สนามมาดังไม้หม่องเก้าพี่น้องคนก็หลายอยู่เด้คนมาเมืองเฮ้ยฮะ ฮะ อืมนี่แหละต่อรองได้อยู่นี่ตัวนี้อันนี้ต่อรองเราได้เนาะอ่ะคนกับมึงอยู่เด้นั่นเป็นที่ใดกันด้วยพวก นี่ก็งัวแม่นึง งัวแม่นึงอ๋อเบิดแบดเบิดละ น้ำงัวว่าหนังใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่ชมเด้องัว งัวบ่ปานใดพี่น้องแต่ว่าคนหลายอยู่ คนบ่ปานใด งัวหลายอยู่แต่ว่าคน คนก็หลายแต่ว่างัวบ่ปานใด เพิ่นเอาขึ้นรถแล้ว ทางพวกกันนี่ก็บ่ทันมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะงัว ชมเด้องัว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  งัวก็มาอยู่คนก็ซื้ออยู่เด้ผู้เพิ่นซื้อก็ซื้ออยู่เพิ่นขายขายเพิ่นอันนี้ก็สิต่อรองกันเนาะ อ่ะ ชมเด้อสุดท้ายก็ อ่ะมื้อนี้บ่ได้เก็บงัวหลายปานใด โอ้พอดีขายงัวซื้องัว ขาประจำ ไปยังไงนี่ สวัสดีครับเฮ้ยนี่บอกงัว
ก็เอามาฮอด
หัวมาฮอด ชุดนี้เที่ยวลงว่าอะไรเนี่ย ฮะ
ลงในบ่แบบลักษณะนี้
เห็นปะ
เอาเที่ยวลงในบ่อะไรแบบลักษณะนี้
คน เอาลงรถหามันแบบนี้เนาะ
ว่าบ้านนั่นละ
เออ เออง้อมีเข้าห้อยเอาลงมันสิว่าแลนซะบ่ง้อบ่มีเข้าพี่น้อง ไหนไปไหนทีนี่บักมองนี่
ตัวนี้ก็แม่มันครับ
อ๋อแม่แม่ตัวกลางกันบ่
แม่น
แม่ตัวกลางเท่าไดเปิด
สี่สิบห้าห้าร้อย
สี่สิบห้าห้าร้อยอันนี้ก็คู่หนึ่งว่ะเอามาสองคู่ตัวนี้งั้นวะ สองคม โอ้งัวขาประจำ นี่นี่เราก็งัวมากคือกัน
เอาไปเอางัวขาวกับบ่มีเสียกับบ่มี
เป้ เอางัวขึ้นรถมาอย่างสิสภาพมันสิเราพี่น้อง งัวมาหลายอยู่ดิ อันนี้อะไรคู่กลางเนี่ย
ตัวตัวนี้
กับกลางเออ เท่าไหร่
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่โอ้ไม่ถือก็สองหมื่นสองกันตัวนี่
แม่น
ไม่ เจ้าก็ยัง ขายได้ดีเถอะ <laughs> ซื้อได้ดี อันเป็นได้ซื้อเถอะ เอาเบอร์โทรไปไหน
อ่าศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามสามสาม
สามสามสาม
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ศูนย์สาม
ศูนย์สามนี่แหละเบอร์โทรเราพี่น้องขาขาประจำมันละเคยมาทายไม่ยังเราตลอดละ เราก็ได้มืออื่นเราก็สิไปไกล นี่ละเราก็สิเอาเอาง้อก็ลงรถเนาะพี่น้องอ่ะ ไปแล้ว นี่แหละตัวนี้แหละราคา ตัวนี้ตัวนี้แม่มัน แม่มันคือแม่ตัวนี้ เออตัวนั้นชื่อนั่นตัวนั้นสี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่าลูกตัวผู้ ถือตัวละสองหมื่น สองหมื่นสอง สี่หมื่นสี่ ต่อรองได้อ่ะ ต่อที่ถามเราเด้องัวงัวงัวเราละอ่ะเบอร์โทรก็ได้ละอ่ะ นี่ละอ่ะสวัสดีครับ